สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกมเปิดใหม่ในสโตร์ไทยกับเกม Valkyrie Fantasia นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองเล่นก่อนเปิดตัวนะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นก่อนได้ในสโตร์ไทยกันเลยนะคะ เอาล่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของเกม IDLE RPG ภาพน่ารักน่ารักสวยๆเกมนี้กันเลยนะคะ
やってくるのに、
โอ้ย
なぜ聖約者やブレイヤニクからまだ連絡がない。
มาถึงก็เจอกับน้องน่ารักเลย
はい。
โอ้โห
ブレイヤ肉の魔力はあまり。
ดูตัวละครแต่ละตัวเพื่อนๆ
それなら、
โอ้โห
聖杯はこの先にあ
อย่างน่ารักเลยอ่ะ โอ้ ฉากการต่อสู้มาแล้วนะคะเพื่อนๆตัวละครในฉาก
卑怯な英霊どもめ。邪神クロディアだ。あなたたちは
みんなで攻撃。
ต่อสู้เนี่ยจะเป็นแบบชิบินะคะ เอาล่ะ เริ่มการต่อสู้ครั้งแรกของเรากันเลย
日の神の怒りを。
โอ้โห
来い。
ทำไมฝั่งนู้นโหด
強風暴雨の攻撃を受け取れ。
แต่ดูฝั่งเราซะก่อน โอ้โห เจอกับ ม้า
みんなのお助けを。
สุดเท่ และอีกตัวละครหนึ่ง โอ้ ตัวละครแต่ละตัวมีธาตุด้วยอ่ะเพื่อนๆใช่ไหม
気をつけてください。刀が落ちてきました。
และลักษณะการโจมตีการถืออาวุธนะคะ
無礼者、去れ。
จะแตกต่างกันไป จะมีตัวแท้งตัวเวทเนาะ แล้วก็จะมีพวกตัวซับตัวฮิวอะไรพวกนี้ โอ้โห เจอคลิเข้าไปเป็นยังไงล่ะ
神の怒り、日の神の怒りを。
อันนี้จะเป็น การแนะนำตัวละครโหดๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้ดูเอฟเฟกต์การต่อสู้ตะการตาโอ้โหทำไมฝั่งนู้นโจมตีมาแล้วติดมือหมดเลยแล้วเกือบตายด้วยนะ
親族よりも先に見つけなければなりません。
เหลือตัวเดียวอ่ะที่เป็นตัวดาบข้างบนนั่นน่ะ ไม่งั้นตัวอื่นเนี่ยจะตายกันแล้วอ่ะ โอ้โห คือดูได้เลยนะเพื่อนๆ ประมาณคร่าวๆ คือถ้า IDLE RPG แล้วมีตัวละครที่มาแนะนำการต่อสู้ช่วงต้นแบบนี้ ตัวนั้นน่ะ มันจะเป็นตัวแบบแนว top tier ลองส่องๆดูนะคะว่ามีใครกันบ้างนะ
あなたの専属メイド、イルリです。
โอ้ย
お名前を教えてください。
<laughs> ใส่คาดผมเป็นน้องหูหนู น่ารักมากเลย เอาล่ะ เริ่มการเล่นกันนะคะ เพื่อนๆ เราสามารถเลือกตัวละครได้ว่าตัวหลักของเราเนี่ยจะเป็นตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ อุ๊ย มี friend invite ด้วย น่าจะกรอกโค้ดของเพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็มาตั้งชื่อกันนะคะ Onsezwie พร้อมลุยแล้วจ้า
いい名前ですね。
ชื่อเจ๋งใช่ไหม
冒険を始める前に
น้องบอกว่าชื่อดีมาก <laughs> เริ่มมานะคะ
優秀なパートナーを見つけることが必要です。
เราต้องหาตัวละครเข้าทีมกันก่อนเลย โอ้ ที่ตู้นี้นะคะเพื่อนๆ Common Summon เป็นตู้สุ่มทั่วไปฟรีก่อน1ครั้ง ดูสิว่าใครจะเข้าร่วมทีมเรา แวบ โอ้
こんにちは。
น้องตัวเวท
私はシルフです。
ใส่หมวกแม่มดแล้วก็มีไพ่แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
恥ずかしがらないで。
โอ้โห
これで冒険を始めましょう。
ระดับ R เท่านั้นเองนะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไร ช่วงต้นเนี่ยไม่ยากอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
先に漏れがあります。皆さん
การต่อสู้เนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
気をつけてくださいね。
แล้วก็จะสามารถ กดนี่ได้ สวีปได้ แล้วก็จะมีการเก็บ ไอเทมให้กับเรานะคะ โดยเจ้าน้องจิ้งจอกตัวข้างล่างนะคะ นั่นดูดพวกของที่ drop ไปแล้วนะคะ เริ่ม quest แรกของเรานะคะ จากการเคลียร์ด่าน1กันเลย กดที่ Battle เป็นการท้าทายบอสนะคะ แล้วเราก็สามารถจัดตำแหน่งตัวละครของเราได้ด้วยนะคะ
それなら良かったです。
เอาตัวใหม่เข้าทีม
私の耳は私を守ります。私の魔法はあなたを守ります。
ตอนนี้ ค่าพลังต่อสู้ของทีมเราเริ่มต้นเลยอะค่ะนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น 1,997 นี
月の光よ。あなたの命もらいます。
魔法があなたを加護します。
่โจมตีด้วยน้ำแข็ง แล้วก็ลด speed ของฝั่งนู้นใช่ไหมโอ้จัดการได้อย่างง่ายได้
このぐらいで死ぬんだ。もっと遊びたかったのに。
สวยงามเมื่อเคลียร์ด่านแล้วนะคะ เพื่อนๆจะได้รับของในการอัพ
本当に
ทีมอัพตัวละครเบื้องต้นนั่นเองนะ
はい。
เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็มารับรางวัลนะคะ อุ้ยได้รางวัลเป็นชิ้นส่วนของน้องตัวที่ได้มาเมื่อกี้เนี้ยเพื่อนๆเข้าไปที่เมืองนะคะ
また新しい仲間を募集できます。
แล้วก็ไปดูที่กระเป๋ากันดีกว่า ชิ้นส่วนที่เราได้รับมาเมื่อกี้ก็คือนี่เลย กดไปแล้วก็ combine เรียบร้อย ก็จะออกมาเป็นน้องตัวเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
チンチン、その
เราก็สามารถอัพได้ดีใช่ปะ
もうちょっとレベル上げしたらいい戦力になれるはずです。
ตัวซ้ำปะ โอ้ตัวใหม่เหรอ อ๋อคนละตัวกับน้องที่ได้มาตอนแรกอ๋อโอเค ตัวนี้จะเป็นถือปืนด้วยล่ะ โอ้ เป็นตัวซับเหรอ เป็นพีซเพื่อนๆ เป็นพีซที่ถือปืน โอเค อัพเวลเลยนะคะ เพื่อนๆ สามารถอัพเลเวลตัวละครได้ ติดตั้งอุปกรณ์ได้ปึ๊บ ก็จะมีการอัพโดยการใช้เหรียญทองแล้วก็ขวดน้ำยาในการอัพ EXP นั่นเองนะคะ
それはそうだ。私に任せて。
ไปผจญภัยกันต่อกับด่านต่อไปเลย ด่าน2เอาตัวฮิวเราเข้าทีม
これですか？こんにちは。
ปึ๊บไป
はじめまして。どうぞよろしく。
ต่อสู้กันเลย
弾は外れない。
โอ้โห เริ่มมาฮิวก่อนเลย
もっと私と
<laughs> ตัวฮิวเรา speed ต้นดี
遊びましょ
<laughs> ฮิวตั้งแต่ต้นเกม ถ้าบอกว่าด่านที่มันมีหลาย
あなたの命もらいます。
wave นี่มีประโยชน์มากเลยนะเพื่อนๆ คือแบบว่าถ้าโดนโจมตีไปเลือดลดเยอะๆแล้วไป
魔法があなたを加護します。
wave ต่อไปอย่างเงี้ย ฮิวหมดอะไรอย่างเงี้ย
もっと私と遊びましょう。
เจ๋ง โอ้โห ฝั่งนู้นโจมตีหมู่นะคะ
弾は外れない。
ฝั่งเราติด curse กันหมดแล้วอ่ะ แสดงว่าตัวนั้นก็ดีดีนะ
魔法があなたを加護します。
เพราะว่า ลดพลังโจมตีของฝ่ายศัตรูได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจากสัญลักษณ์เมื่อกี้อ่ะ
よかった。
จะลด
今回は誰も怪我をしなくて。
การฟื้นฟูเลือดเราด้วยใช่ป่ะ เคลียร์ด่าน2ไปเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ กลับไปที่เมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
消化やってみます。それ強そうだぞ。
summon ได้อีกเหรอ อ๋อ ตู้นี้เลย ตู้นี้ Advanced Summon ฟรี1ครั้ง โอ้ ได้สีทองเหรอ โอ้โห จากเมื่อกี้นะคะ ตู้ Common เราได้แค่ระดับ R อู้หู
私を寵愛してください。
เดี๋ยว <laughs> ลงมาลีนี่ ระดับ SR นะคะ เป็นธาตุธรรมชาติ ตัวนี้เป็นตัวอะไรอะสัญลักษณ์มันมีแบบรูปคนยืนแล้วมีบวกบวกบวกเป็นตัวฮิวเหรอ หรอใช่ปะไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง
こんにちは、せや。
なんかすごそう。
นะคะ เป็นน้องปีศาจ
なぜ
あな
จิ้งจอก ไป
これでチームがあら、ご主人、直接数時間の冒険星を獲得できますよ。
ดู อยากรู้แล้วว่าน้องเป็นตัวอะไร ตอนนี้เขาก็จะแนะนำนะคะ เพื่อนๆว่าเราสามารถกด sweep ได้นะคะ เพื่อรับของรางวัลในช่วงด่านที่เราต่อสู้ผ่านมานะคะ ภายในเวลา 120 นาทีนั่นเองนี่กดได้ฟรี1ครั้งนะคะ แล้วก็เราจะได้รับพวกอุปกรณ์ต่างๆมาแบบนี้เพื่อนๆเราก็สามารถเอามาติดตั้ง
うわー、この装備がいいね。
ให้กับตัวละครของเราเพื่อเพิ่มค่าพลังได้นะคะ กลับไปที่เมือง
マリー様が説明してくれるならよかったです。
แล้วก็ อ๋อ เป็น quest แล้วก็มาที่ตัวเมื่อกี้นะคะ น้องปีศาจจิ้งจอกเก้าหางที่เราได้มา ติดตั้งอุปกรณ์ให้เขาเลย
装備今は気をつけてね。強くなると新たな危険を招くぞ。
ตัวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะอุ้ยไม่ใช่ตัวฮิวนะ แต่ว่าเป็นตัวเวทมนต์ค่ะ เป็น mage นี่ ตอนแรกเราเห็นสัญลักษณ์ ตรง skill เขาคิดว่าเป็นตัว เพิ่มเลือดอะไรอย่างงี้ซะอีก ไม่ใช่ <laughs> เอาล่ะ เข้าทีมไปเลยนะคะ
私を寵愛してください。
เราลงได้กี่ตัวเนี่ย ลงได้5ตัวใช่ป่ะ พลังต่อสู้เป็น 5,000 กว่าแล้ว
癒してやる。
โจมต
弾は外れな
ี
い。
ปึ๊บ
お前ら全員
อุ๊ย ตัวน้อง
あなたの
くたばれ。
ปีศาจจิ้งจอกอะ
命もらいます。
speed เร็วกว่าตัวฮิว
魔法があなたを加護します。
เอ้ย ถ้าเกิดว่าเป็นตัว
全部真っ赤にしてあげる。
sup เนี่ยน่าจะปรับ ให้แบบหาของให้ speed เร็วๆเนาะคือแบบ sup เสร็จโจมตีอะไรอย่างเงี้ย
私が言った通りでしょ。銃はやっぱり二つがいい。
เฮ้ย ได้ชิ้นส่วนอะไรมาด้วยอะ4ดาว เจ๋งไปเลย มี benefit นะคะเพื่อนๆ เป็น benefit จากรางวัล login อันแรก วันแรกนะคะ ได้เพชรหัวใจมา100 แล้วก็วันอื่นๆนี้ก็ได้เพชรตามนี้เลยเพื่อนๆ จะมีแจกไอ้นี่ด้วย เศษชิ้นส่วนที่เป็นตัวละคร5ดาวด้วย ก็สะสมมาก็จะได้ตัว SSR ตัวหนึ่งเลยอะ แล้วก็มีรางวัลรายสัปดาห์นะคะ เขาให้สุ่มเหรอ ให้สปินเอาเหรอ ไม่มีไอ้เพชรนี่ดิ อ๋อ เขาให้มารับหน้านี้ นี่ อ๋อ คือน้องจิ้งจอกนี่เราได้ทุกคนใช่ป่ะ แล้วก็จะมีรางวัลตรงหน้านี้อีกนะคะเพื่อนๆ ไอ้ม้วนนี่มันคือม้วนสุ่มป่ะ เออ ใช่ นี่ไง Advanced Summon Score เพื่อนๆ นี่เขาบอกว่าเราไป Go Summon ได้เลยด้วยล่ะ นี่ตู้นี้ เย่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  ตู้นี้เพื่อนๆ ได้มาก่อน10ใบนะคะ ก็สุ่มกันก่อนเลย อย่ารอช้าดูซิว่าเราจะโชคดีได้ตัวละครเจ๋งๆอีกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าสุ่ม 120 ครั้ง การันตีอะไรไม่รู้ว่าได้หีบด้วยล่ะ เปิดหีบได้ แล้วเรทเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่เห็นไหมว่าเขาเรทเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ ว่า rate เท่าไหร่ อุ้ยนี่ไงแลกแต้ม เอามาเลือกตัวละครได้ด้วย คือแต้มจากการสุ่มนะคะ เพื่อนๆสะสมแล้วเอามาแลกตัวละครได้ อ๋อเจ๋งดิ เดี๋ยวเมื่อกี้เรายังไม่ได้สุ่ม10ทีของเราเลย เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว สุ่มกันเลย วึบ แวบ SSR คือ
私に服従せよ。
วอลเตอ
力をお与えする。
ร์ วอลเตอร์บอกว่าฮิวหน่อย เพิ่มเลือดหน่อย ไปดู วอลเตอร์คือตัวอะไร วอลเตอร์ได้มาเมื่อกี้นี้ เป็น Warrior นะคะทีมเรากำลังขาด Warrior อยู่พอดีเพื่อนๆอัพเวลให้เขาหน่อย เวลเท่าไหร่ละ โอเค ประมาณนี้ อีกสักนิดนึง Warrior เอาไว้ชนต้องหนาๆนิดนึง น้ำยามีเยอะนี่หว่า โอเค อัพไปให้สุดนี่แหละ แล้วก็ SSR เราอีกตัว อัพเนี่ย 2 ตัวเนี้ย ไปให้เยอะๆก่อนเลย <laughs> อย่ารอช้า อุ้ย มี outfit ด้วยเหรอ อ๋อ โอ้ย ดูได้ ดูตัวละครได้แสดงว่ามี skin อีกนะเพื่อนๆ นี่ตัวละครเราก็สามารถอัพได้นะคะเพื่อนๆ ลองมาดูระบบกันคร่าวๆอย่างอื่น มี Divination อันนี้น่าจะลุยด่านปะ มีระบบกิลด้วย มี Protect ด้วย Protect นี่คืออะไร โอ้ เป็นรางวัล จากการเก็บเลเวลใช่ป่ะ นี่ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นยศอะเพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหรียญตรานะคะ โอเค รับรางวัลกันก่อนเลยอันนี้ ปลดล็อกก่อน อาร์มซิล อ๋อ คือได้ยศมาแล้วเนี่ย ค่าพลังของเราจะเพิ่มขึ้นด้วยเพื่อนๆ อย่างตอนนี้เราปลดล็อกอันนี้มาใช่ป่ะ Hero Slot ก็จะบวกไปนะคะ ก็จะมี 5 ช่อง แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ย ก็จะได้พวกตั๋วสุ่มหรือได้เป็นค่าพลังเสริมตัวละครได้เหรียญได้ไอเทมต่างๆนะคะ อู้เจ๋งนี่ มีอีกอันนึงด้วยอ่ะ อันเนี้ย Guardian อ๋อ นี่เคลียร์ด่าน 30 แล้วก็ไปลุย Demon Tower นะ ก็จะปลดล็อกไอตัวมังกรนี้ได้ เป็น Guardian Dragon อุ้ยเท่ชะมัดเลย เมลมีอะไรแจกบ้างดีกว่า เอาล่ะ เริ่มต้นเกมมาเราก็จะสนใจตรงนี้แหละเพื่อนๆ อันนี้จดหมายแนะนำ อันนี้ก็จดหมายแนะนำ อันนี้ล่ะ แนะนำ เดี๋ยวไม่มีแจกแบบแจกเยอะๆ อะไรอย่างงี้หรอ friend รับรางวัลก่อน อ๋อ มีคนขอเป็นเพื่อนแล้ว โอ้ยเยี่ยมไปเลยทุกคน แล้วก็ หาต่อว่ามีอะไรแจกตรงไหน อันนี้นะคะก็จะมีพวกแพ็คต่างๆ เพื่อนๆรายเดือน จะมี pass 2แบบเลย แล้วก็จะมีการลงทุนนะคะ คือเป็นแพ็คลงทุนแล้วก็จะได้รับรางวัลตามวันที่เราเข้ามา login นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี summon ตรงนี้ ถ้าเราซื้อแพ็ค summon โบนัสตรงนี้ก็จะได้รับ รางวัลนะคะ คือได้รับของเป็นตั๋วสุ่มวันละ10ใบ 30 วันเลย แล้วก็ได้ เหรียญทอง ได้น้ำยา EXP เอาไว้อัพตัวละครด้วยนะ อุ๊ย แพ็คนี้ดีนะ คุ้มอะ ไม่แพงด้วย 175 บาทเอง แล้วก็มี อันนี้เป็น King Card Review นี่ โอ้ แล้วก็จะมีอันนี้เปลี่ยนตัวละครใช่ป่ะ ที่ถ้าเกิดว่าแต้มครบนะคะ มาแลกตัวนี้ มีอะไรอีก Benefit Level Pack นี่ รับรางวัลไปเรื่อยๆเอ้ย ตอนนี้เราด่านอะไรแล้วก่อน ถ้าเคลียร์ด่าน1จบอะ อันนี้เลเวล5ใช่ป่ะ อยากรู้ว่าด่านเราอยู่ด่านตรงไหนตอนนี้ มันไม่มีบอกเลขด่านเนาะ คือลุยไปเรื่อยๆ มี dungeon ด้วย อ๋อ สุดยอด นี่ dungeon มีหลาย dungeon เลยเพื่อนๆ มี dungeon มังกร dungeon ป่าแม่มด dungeon Abyss นะคะ เป็นภูเขาไฟ แล้วก็มี Challenge Tower นี่ไง ต่อสู้หอคอย แล้วก็จะมีรังมังกรน้ำแข็ง แล้วก็จะมีการต่อสู้ของฮีโร่อะไรอย่างงี้ โอ้ย วิ มีด่านเยอะ น่าสนใจ ไป ลุยต่ออีกนิดหน่อย เอาตัว SSR ที่เราได้ใหม่
私に服従せよ。
มา นี่มันต้องอยู่แถวหน้าแล้วเปล่าเลเวล 30 เอาไว้ชนเลยตัวอื่น
力を私に服従せよ。
เลเวลน้อยเอาไว้หลังๆ
力を値する。
ค่าพลังขึ้นเป็นหมื่นละ อย่างเร็วเลยเพื่อนๆ อุ๊ยเขามีแนะนำ information ด้วยนะ แต่ว่าไม่ต้องสนใจ ไปลุย
この技には気をつけろ。
เรามีสไตล์ของเราจัดการแบบนี้เลยฉับเดียวร่วง
冷やしてやる。
弾は外れない。
ตัวดาบอะตีทีเดียวร่วงเลยนะ
あなたの命もらいます。
ความสามารถของแต่ละตัวละครนะคะ แล้วก็ skill ที่ติดตัวมาเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเราต้องดูด้วยอะว่าตัวไหนมันดียังไง
やれるやつは一人もいないな。
มี buff มีเพิ่มพลังอะไรให้ทีมหรือเปล่า แล้วก็ปรับนะคะ ให้มันเข้ากับทีมต่อสู้มาเรื่อยๆ เอ้ย ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกได้เพลินๆอีกเกมนึงเลยนะเนี่ย เอ้ย มี quest ด้วยนะ นี่ไง จะมี quest รายวันนะคะ อุ๊ย อยากสุ่มเยอะๆอะ ไปหาตั๋วสุ่มกันที่ไหนอะ หรือว่าเราต้องลุยต่อไป มี Elite Summon โอ้ อันนี้ใช้เพชรสุ่มได้ อุ๊ย เจ๋ง ไปลุยด่านต่อ ความคาดหวังเล็กๆของเรา อยากหาตัวสุ่มมาสุ่มกันอีกรอบ
この技には気をつけろ。
ได้ SSR 2ตัวไม่พอไง
冷やしてやる。
มันต้องได้เยอะๆ
本当に弱い相手だな。
เคลียร์ด่านจนเลเวล 5 แล้วนะคะ ได้ไคแมนมาอีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องสนนี่ ตอนนี้เรามีตัวโจมตีแรงๆแล้ว
この技には気をつけろ。
ลุยกันเลย
冷やしてやる。
ปึ๊บ
弾は外れない。
ร่วง 2
あなたの命
เราขัดใจตัวฮิวมาก
もらいます。
จะฮิวเร็วอะไรขนาดนี้ คือมันมีประโยชน์ไง
よかった。今回は誰も怪我をしなくて。
แบบช่วงบางด่านอะไรอย่างงี้ โอ้ย
私を寵愛してください。
MVP เป็นน้องจิ้งจอกอะ่ะ เฮ้ย dungeon เปิดแล้วอันนึงไปลอง Challenge Tower กัน โอ้ คือ dungeon นี่ก็มีหลายอันนะคะ dungeon ใน Rest Tower เนี่ย ดูดิ มีตั้ง5แบบไงก็ลุยกันก่อนเลยอันที่เขาเปิด มันจะค่อยๆปลดล็อกไปใช่ป่ะ ไปลุย อย่ารอช้าจะรอ โอ้ยังไม่ได้จัดทีม เราจะกดต่อสู้ซะละ
私に服従せよ。
ลงก่อน1 ตัว อยากเอาตัวดาบไปไว้อันแรกอ่ะ
力を私に服従せよ。
จริงๆเขาต้องเอาตัวแทงไปข้างหน้าใช่ไหม
力を
แต่ว่าเราเอาตัวนี้แหละ
私を寵愛し。
こんにちは。
แล้วก็ตัวฮิวไป
はじめまして。あなたが私を呼んでいますか？
เอาไว้ข้างหลังได้ปะ
どうしたんですか？
โอ้ตัวฮิวไว้ข้างหลังไม่ได้เหรอ
怪我をし、あなたが私を呼んでいますか？
โอ้ตามแถวใช่ป่ะ
どうしたんですか？
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาตัวอะไร
怪我をしてしまったんですか？
私の弓は私を守ります。
ลุย
私の魔法はあなたを守ります。この技には気をつけろ。
สับไป1ค่ะ
冷やしてやる。
และ เปิบโห
弾は外れない。
ชอบน้องจิ้งจอกชะมัดเลย
あなたの命もらいます。
ดูได้ ดู damage ได้ว่าแต่ละตัวละครนี่ damage อะไรยังไงเท่าไหร่
魔法があなたを加護します。
ดู stat ได้นะคะ
よかった。
ปึ๊บ
今回は誰も怪我をしなくて。
เรียบร้อย ลุยด่านกันต่อไปได้ ก็จะได้พวกของ up level ตัวละครนะคะสำหรับด่านพวกนี้ แล้วก็สามารถกด sweep ได้ คือกดรับของรางวัลเลยได้ ถ้าเกิดว่าเราติดอยู่ที่ด่านไหนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ผ่านนะคะ ก็ถ้าเกิดเรายังอัพทีมไปไม่ผ่านเนี่ย แล้วก็กด sweep ไปได้เนาะ โอเค ลุย Demon Tower ละ มาดูกันคร่าวๆนะคะสำหรับเกมนี้ Valkyrie Fantasia นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครชอบเกมแนว RPG Idle จัดทีมต่อสู้นะคะ ก็ลองดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันดูนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนช่องของเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูพูดคุยกับกดคอมเมนต์แล้วก็แชร์คลิปของเรานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย